มาเจ้าปี้น้อง ได้ผักกูดมา จะแก๋งใส่กระดูกหมูเจ้า แก๋งใส่ดูกหมูและหมูสามจั๊น ถ้าจะเหมาะลำนะเจ้าเนาะ บ่ได้กิ๋นน้ำแก๋ง ถ้าบ่ได้กิ๋นน้ำแก๋ง ใผเป๋นเหมือนกั๋น พ่องบ่ได้กิ๋นน้ำแก๋งเหมือนกิ๋นข้าวบ่อิ่มเนี่ย
กิน
บ่ใจ้หยังเปิ้นหื้อมาแล้วก็เฮาบ่เยียะ มันก็เสียดายเนาะ บ่ได้กิ๋นเมินนะเจ้า แก๋งผักขี้หูดนี่นะ ผักขี้หูด อ่ะ ช่วยแม่เด็ดไหมคะ ช่วยแม่เด็ดก่อน เอามาเล่น โอ้โห อ่ะ เล่น แก๋งผักขี้หูดเจ้าปี้น้อง แก๋งใส่ ว่าจะใส่อันจิ๊นหมูแล้วก็ใส่มะเขือเทศตวยนะ จะลำก่อฮู้ บ่เกยแก๋งเหมือนกั๋นเจ้า เกยแก๋งแต่ใส่กับผักกาดเจ้า ถ้าแก๋งใส่ผักกาดถ้าจะเหมาะเนาะ แล้วก็ใส่จิ๊นควายเนี่ย จะเหมาะ เสียดายก็ยังอ่อนๆ อยู่นะเจ้านี่ อีน้องนั่งดีๆ ค่ะ แม่บอกให้ช่วยเด็ดก็บ่เด็ด พอละ เด็ดก่อนนี่ เด็ดไหมคะ เด็ดค่ะ แม่น่ะเด็ด <laughs> แม่เป็นคนเด็ดค่ะ เด็ดผักนะเจ้าปี้น้อง บ่ได้เด็ดหยังเด้อ เด็ดอย่างอื่นนะมาก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้บ่เด็ดละ เดี๋ยวนี้ถือศีล <laughs> หยอกๆ จ้า อู้เล่นอู้หัวกั๋นเนอะ
อยากกิน
มาช่องแม่น้ำหอมบ่ต้องกั๋วเครียดค่ะ เด็ดผักก็ยังมีอารมณ์ขันเจ้า ผักก็จะมีอารมณ์ขัน ไปเครียดหลายเนี่ย ถ้าบ่มีคลิปลงนะปี้น้อง ทำกับคงกับข้าว เด็ดพงเด็ดผักอะหยังก็อู้เล่นอู้หัวกั๋นไปเนี่ย ทำลงไปจ้ะ พอละ โอ้ เนี่ยลงไปทำลงไปเจ้า เดี๋ยวเปิ้นก็ดันเฮาหื้อคนหันเองนั่นแหละเนาะ
ตายแล้วอะ
เฮาบ่ต้องไป
ตายแล้ว
อันกั๋วว่าลงไปแล้วบ่มีคนดู บ่มีคอมเมนต์ เปิ้นยังบ่ดัน แต่ใหม่ๆ ก็จะเอี้ยเจ้า เดี๋ยวถ้าช่องเติบโตแล้ว โอ้ จะอู้ผิดอู้ถูก เดินผ่านกล้องบ่ได้ก็มีคอมเมนต์เป๋นพันเป๋นหมื่นแล้วเจ้าปี้น้อง สู้ๆ กั๋นไปสม่ำเสมอไปเจ้า เนี่ย ว่าจะบ่มาเรื่องอันหลักก๋านเรื่องความฮู้แล้วนะ เครียดเกิน เอาแบบรีแลกซ์ รีแลกซ์ก็ยังวนมาอู้อยู่นะ <laughs> แล้วใค่หื้อกำลังใจ๋นะปี้น้อง เนี่ยเจ้า ผักกูดว่าผักขี้หูด ผักขี้หูดกั๋นเนาะ ผักขี้หูด พอละ จื้อผักยังฮ้องผิดฮ้องถูกนี่ ได้ผักขี้หูดนี่อ่อนมานี่กำ แล้วก็อันมะเขือเทศเจ้า ของปลูกเอง แล้วก็ถั่วนี่ ถั่วฝักยาวสีม่วงนี่ ลวกกับน้ำพริกเนาะ ลวกกับน้ำพริก ลวกกับน้ำพริกแล้วก็ทอดหมูสามจั้นเนี่ย เหมาะ แต่อันนี้ขอแก๋งก่อนเจ้า แก๋งก่อน น้องน้อยก็กิ๋นสามจั้นทอดนะลูกเนาะ ชอบกิ๋นแต่ของทอดนี่ อ้วนๆ นั่นน่ะนี่ ละอ่อน 5 ขวบพี่น้อง ลูกสาวข้าเจ้านี่ 5 ขวบนะ ตั๋วมันใหญ่บ่ได้ แต่มันอายุมันแค่ 5 ขวบ เพิ่งจะ 5 ขวบได้พฤศจิกานี่เองนี่ ก่ำลัง 5 ขวบ อ่ะ อะหยังเข้าต๋าลูก ลุกก่อน ลุกมาเล่นนี่ อ่ะ เดี๋ยวจ้วยแม่เก็บนี่นะ นี่ก็ผัก โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่น้ำหอมขอไปทำกับข้าวก่อนนะจ๊ะ อัดคลิปมาทักทาย ใผบ่มีคลิปหยังลง ทำอะหยังลงไปเลยเจ้า ชีวิตประจำวัน มีกี่คลิปลงไปเลยค่ะ ขอแค่เว้นเวลาไว้ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเจ้า โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมแม่น้ำหอมนะคะ เนี่ย เดินเก้าอี้บ่ได้ก็ได้เจ็บ จม